สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้อยู่กับเค้กแล้วก็คลิป pick a card อีกเช่นเคยเนาะตามหัวข้อของเรานะคะที่ชนะการโหวตมาก็คือเขาส่องคุณไหมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำถามของเราในวันนี้เนาะเค้กจะใช้ไพ่ทั้งหมด 4สำรับด้วยกันนะคะ ในการทำนาย จะมีไพ่ทาโร่จะใช้ Smith Waite นะคะ ตัวนี้นะคะZodiac Sign นะคะ เพื่อที่จะดูลัคนาราศีของคุณหรือไม่ก็เขานะคะEnergy Oracle เคจะใช้ดูว่าตัวเขาที่คุณถามถึงเนี่ย ต้องการหรือว่าชอบหรือว่ามีสเปคในฝันเนี่ยเป็นคนแบบไหนอะไรประมาณนี้ว่าแบบเขาชอบคนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีการ์ดข้อความตัวนี้ถ้าเขาสื่อสารกับคุณได้นะคะ ข้อความศักดิ์สิทธิ์ของเรา ถ้าเขาสื่อสารกับคุณได้เขาอยากพูดคุยอะไรกับคุณบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวเค้กจะให้เลือกการ์ดนะคะ เป็นตัวแทนของไพ่สี่กองนะคะ ก็คือให้เลือกอันที่ชอบที่สุดนะคะ ตึ้ง อันแรกนะคะ Four of Pentacles นะคะ ฝั่งนี้นะที่มีน้องแกะ อันนี้ Four of Wands นะคะ กองที่ 2 กองที่ 3 เป็น Four of Cups กองที่ 4 เป็น Four of Swords นะคะ กองที่ 1 นะคะ ฝั่งนี้นะคะ Four of Pentacles นะ กองที่ 2 นะคะ Four of Wands กองที่ 3 Four of Pentacles กองสุดท้ายฝั่งนี้นะคะ Four of Swords ค่ะ อ่ะ เลือกได้เลยนะ โอเค ใครเลือกไม่ทันก็พอดนะคะ เค้กขอเริ่มเลยนะ กับเพื่อนๆที่เลือกกองแรกนะคะ หรือว่า Four of Pentacles นะคะสี่เหรียญนั่นเอง ให้ขอดูลัคนาราศีของคุณหรือไม่ก็เขาหน่อยค่ะ โอเค มีลัคนาราศีกุมนะคะ แล้วก็ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ ลัคนาราศีกุมค่ะ แล้วก็ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนที่คุณถามถึงเนี่ย สเปคของ คนในใจเขา คนที่เป็นแบบสเปคของเขาจริงๆอ่ะ เขาต้องการคนที่มีจิตใจหรือว่าลักษณะนิสัยแบบไหนนะคะ โห โอเค อ่ะ โอเค ชัดเจนมาก เค้กมองว่าใบแรกนะคะ ได้ Victory นะคะ เขาชอบคนที่ บุคลิกภายนอกดูดีนะคะ ไม่ต้องสวย ไม่ต้องหล่อเลิศเลอ perfect หรอก แต่ว่าต้องดูดีนะคะ แล้วก็มั่นใจในตัวเอง มีความ มีเป้าหมายในชีวิตชัดเจนนะมีความมั่นคงในระดับหนึ่งว่าถ้าสมมติทำงานแล้วก็จะ step up ตำแหน่งอะไรยังไงอะไรเงี้ยเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตชัดเจนนะคะ รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรไม่ต้องการอะไร อันนี้คือคนที่เขาชอบ ต่อมาก็คือ Angel of Balance นะคะ เป็นคนที่ balance ชีวิตได้ดีนะคะ เช่นแบ่งเวลาให้กับงานกับเพื่อนกับแฟนได้อะไรประมาณนี้ มีพื้นที่ส่วนตัวให้เวลากับแฟนแบบให้แฟนไปมีอิสระ แล้วตัวเองก็ทำอะไรของตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาน่าจะชอบคนแบบนี้นะคะ แล้วก็ น่าจะต้องเป็นคนที่เขาน่าจะชอบคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดี ถ้าโกรธก็ไม่โวยวาย ไม่ขึ้นเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โกรธก็คืออ่ะเงียบ แล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมาชอบคนที่มี energy the sun คือสดใสร่าเริง ดูหนังตลกแล้วก็หัวเราะได้ เส้นตื้นอะไรประมาณเนี้ยแบบพลังงานมันดีอ่ะเขาก็อยากอยู่ด้วย นี่คือแบบ คนที่เขาชอบนะคะ คนที่คุณถามถึงอ่ะ จริงๆแล้วเขาชอบคนแบบนี้ ค่อนข้าง perfect เลยนะ เขาค่อนข้างจะชอบคนที่แบบ perfect พอสมควรเลยอ่ะ แบบเนี่ยดูตั้งแต่ Victory ก่อนเลยอ่ะ แบบ น่าจะต้องมีการงานที่ดี ภายนอกดูดี แต่งตัวดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางผู้บางคนน่าจะชอบ เขาน่าจะชอบคนตัวหอม โอเค คราวนี้เรามาดูกันว่าตามคำถามเนาะ หัวข้อของเรา เขาส่องคุณไหมนะคะ เคไม่รู้นะว่าสถานการณ์ของคุณนะเขาเป็นยังไง แต่ว่าคำถามของเราคือเขาส่องคุณไหมนะคะ เราจะมาดูกันว่าเขาส่องคุณไหม ขอดูหน่อยค่ะ ว่าคนที่กองที่หนึ่งถามถึงเนี่ย เขาส่องคุณไหม ส่องค่ะ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คิดเลยว่า200%ค่ะ ถามว่าทำไมนะคะ อ่ะ ดูจากใบนี้ก่อนเลยค่ะ อ่ะส่องค่ะ ส่องค่ะ แล้วคุณน่ะ เป็น The Star สำหรับเขา คือเขาชอบคนแบบนี้ใช่ปะ Victory คนที่ดูดีจากภายนอกแต่งตัวดีตัวหอม เป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นผู้หญิงฉลาด ผู้ชายฉลาดอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณได้ไพ่ The Star คุณคือแบบโคตรโคตรสเปคของเขาเลย แต่เคไม่รู้นะว่าสถานการณ์ของคุณอะเขาเป็นยังไง แต่คำถามของเราคือเขาส่องไหม เขาส่องคุณค่ะ แน่นอน 100% ค่ะ 200% เลยค่ะ ต่อให้บล็อกก็หาทางส่องค่ะ โอเค คราวนี้ถ้าเขาสื่อสารกับคุณได้นะคะ ถ้าเขาส่งข้อความหาคุณได้ เขาอยากพูดอะไรกับคุณบ้างคะ5 6 7 8 โอเค ดู 8 ข้อความนะ อันแรกนะคะ เราลืมมันไปหมดแล้ว ต่อมานะคะ เพลงไม่อยู่ในชีวิตแต่อยู่ในหัวใจนะคะ ของคุณลุลานะคะ ต่อมานะคะ ขอโทษนะใจเราเปลี่ยนไปแล้ว อันต่อมาเรายอมทุกอย่างเลยนะ ข้อความต่อมานะคะ เรากลัวการผูกมัด อยากเจอเธออีกครั้ง I didn't mean to let you down เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้คุณแบบเสียใจนะคะ เราสับสน เอาล่ะ 8 ข้อความก็จะประมาณนี้นะคะ คนที่เลือกกองที่ 1 โอเค เค้กขออนุญาต move on ไปต่อนะคะ กับเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 2 นะคะ แป๊บหนึ่งนะ คนที่เลือกกองที่ 2 หรือว่าคนที่เลือก Four of Wands นะคะ Four of Wands ตัวนี้กองที่ 2 โอเค ขอดูลัคนาราศีของคุณหรือไม่ก็เขาหน่อยค่ะ มีลัคนาราศีธนูค่ะ แล้วก็ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรค่ะ แล้วก็ธาตุลมค่ะ เมถุนตุลกุม ลัคนาราศีธนู พฤษภกันมังกร เมถุนตุลกุมนะคะ คนที่เลือกกองที่ 2 คราวนี้เค้กขอดูหน่อยว่า สเปคนางในฝันนายในฝันของคนที่คุณมาถามถึงเนี่ย เขาชอบคนแบบไหนนะคะ เขาชอบคนแบบไหน ชอบคนที่มีจิตใจแบบไหน ประมาณไหน อะไรอย่างนี้เนาะ พลังงานแบบไหน ยังไงล่ะฮึมลองขอเค้กดูหน่อย โอเค เค้กเข้าใจละ อันแรกนะคะ strategy เป็นคนที่เค้กว่าเขาน่าจะชอบคนฉลาด ฉลาดในที่นี้คือ ฉลาดในการใช้ชีวิต ฉลาดในการทำงาน ฉลาดในการแบบ คบหากับ เขาเรียกอะไรนะ อยู่เป็นอ่ะ ถ้าคบกับแฟนก็ฉลาด ฉลาดรู้ที่จะแบบคุยกับแฟนยังไง เอาใจแฟนยังไง หรือเวลาอยู่ในที่ทำงานก็ฉลาดพูด มีเพื่อนที่ทำงานก็รัก อะไรประมาณเนี้ยค่ะ เป็นคนฉลาด แบบ IQ สูง EQ ก็สูง อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เนี่ย The Thinking Woman เนี่ย เป็นผู้หญิงที่ไม่ใช่คิดมากนะ แต่คิดก่อนที่จะทำอะไร คิดก่อน 1 step 2 step อะไรอย่างเงี้ย แล้วค่อยกระทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบผู้หญิงฉลาด แล้วก็ชอบคนที่ all tie up เค้กมองว่า บางสิ่งบางอย่างอะ เขาชอบคนที่บางเรื่องไม่จำเป็นต้องพูด ถ้าสมมติว่าตัวคุณเป็นผู้หญิง บางเรื่องที่คุณรู้ คุณโกรธ คุณหึง ก็ไม่ต้องพูดให้มันแบบ เสียบรรยากาศหรืออะไรอย่างเงี้ย คือรู้จักที่จะเก็บความลับ เก็บอารมณ์ แล้วก็แบบไม่พูดไปซะทุกเรื่อง หรือถ้าจะพูดก็คือจะต้องแบบ thinking อะคิดก่อนแล้วค่อยพูดแล้วค่อยคุย คือต้องรู้ว่าเวลาไหนควรคุยกับเขา ไม่ควรพูดแบบนี้ หรือควรพูดแบบนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ เขาชอบคนที่ฉลาดทางการใช้ชีวิตแล้วก็ทางอารมณ์ด้วยอะไรประมาณนี้ ชอบคนฉลาด ชอบคนแบบ smart โอเค คราวนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลย คำถามของเราก็คือ เขาส่องคุณไหมนะคะ เค้กจะไม่ดูนะว่าสถานะความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงอะไรยังไง เค้กไม่รู้แต่ว่าคำถามของเราคือเขาส่องคุณไหม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตัวเขาส่องคุณไหมนะคะ โอเค คุณมาถามถึงคนเก่าๆปะเนี่ย คนที่แบบไม่ได้คุยกันแล้ว บล็อกกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย ตามให้นะคะ ทุกอย่างกลับหัวหมดเลยนะคะ กลับหัวหมดเลย เค้กคิดว่ามันจบไปแล้ว ถามว่าเขาส่องคุณไหม เค้กคิดว่าเขาไม่ได้ส่องนะคะ 100% ไม่ได้ส่องค่ะ ไม่ได้ส่องค่ะ ถามว่าทำไมไม่ได้ส่อง เขาอยู่ใน energy เนี้ยค่ะ เห็นคุณไม่ได้ ได้ยินเสียงคุณไม่ได้ รู้สึกเจ็บปวด ก็เลยไม่ส่อง ไม่ดูเลยดีกว่า อะไรประมาณเนี้ย ไม่ได้ส่องค่ะ ถ้าเขาพูดคุยกับคุณได้ เขาอยากส่งข้อความอะไรบอกคุณบ้างคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 อันแรกนะคะ เราอ่านใจเธอไม่ออก ลืมไม่ได้ My life is nothing without you ก็คือชีวิตเขาอ่ะมันไม่มีความหมายเลย ในเมื่อมันไม่มีคุณอ่ะ I don't know who is the one เขาไม่รู้ว่าใครกันแน่คือคนที่ใช่นะคะ เพลงเธอค่ะของค็อกเทลนะคะ เธอ อ้าว เดี๋ยว เธอยังคิดถึงฉันไหม Text ค่ะ ส่งข้อความ เริ่มต้นกันใหม่ แล้วก็ข้อความสุดท้ายนะคะ เรื่องของเรามันไม่จริง โอ้โห โอเค กองที่2ก็จะประมาณนี้นะคะเฮ้ขออนุญาต move on ไปที่กองที่3นะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่เลือก Four of Cups นะคะ ตัวนี้ เนาะ Four of Cups นะคะเฮ้ขอดูลัคนาราศีของคุณหรือไม่ก็เขาหน่อยค่ะ มีลัคนาราศีพฤษภนะคะ กรกฎค่ะ แล้วก็กันค่ะ ลัคนาราศีพฤษภกรกฎแล้วก็กันค่ะ โอเค คราวนี้เค้กขอดู สเปคของเขาหรือว่า คนที่เขาชอบอะไรเงี้ย ที่คุณมาถามถึงเนี่ย เค้กขอดูหน่อยว่าเขาชอบคนลักษณะแบบไหน จิตใจแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ คือบางอันนะเค้กก็ต้อง clarify เพราะเค้กไม่เข้าใจ โอเค เก็ตแล้ว อ่ะ เขานะคะที่คุณถามถึงนะคะ ชอบคนที่ รู้จัก การใช้เงิน วางแผนการใช้เงินที่ดี ไม่ฟุ่มเฟือย แต่บางอย่างถ้ามันแพง แต่มันมีค่าใช้ได้นานก็ซื้อได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่แบบใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแบบ ใช้เงินแบบไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ชอบ จะชอบคนที่มีการแบบมีแบบแผนในการใช้เงิน รู้คุณค่าของเงินอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เค้กมองว่า ถ้าเขาเป็นคนมีเงิน เขา จะอยากเปย์แต่ว่าต้องดูก่อนว่าคนที่คบหาอยู่เนี่ย เป็นคนประเภทไหน คือแบบ ถ้าแบบมาเรียกร้องอยากได้นั่นอยากได้นี่ เขาจะไม่ให้ แต่ถ้ารู้จักใช้ รู้จักว่าอันนี้ประหยัด อันนี้ไม่ประหยัด อันนี้ซื้อได้ อันนี้ไม่ควรซื้อ อันนี้รอปีหน้าก็ได้ค่อยซื้ออะไรเงี้ย เขาจะอยากให้ เขาจะทุ่มเต็มที่เลย ถ้าคุณแบบ ถ้าตัวคนคนนั้นไม่ได้แบบทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย เราจะไปสูบเงินเขาอะไรประมาณนี้ Adjacent possibility เขาจะชอบคนที่ มีความชอบหรือทัศนคติ การมองโลกอะไรหลายๆอย่าง คล้ายๆกันกับเขานะคะ อย่างน้อย 50% ขึ้นไป เขาจะชอบคนแบบนั้น ถึงจะคบ ถึงจะไปกันได้ อารมณ์แบบคล้ายๆแบบศีลเสมอกัน หรือว่าแบบต่างกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ถึงจะไปกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาชอบคนแบบนั้น แล้วก็เขาค่อนข้างที่จะชอบ Door to Romance นะคะ ชอบอะไรที่โรแมนติก อาจจะชอบสีแดง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายอะไรเงี้ย อาจจะอยากให้ใส่เสื้อผ้าสีแดง อะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับสีแดง แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างโรแมนติก ถ้าวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะคาดหวังในเรื่องแบบ ซื้อดอกกุหลาบช่อโตให้อะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปเป็นคนที่ชอบอะไรโรแมนติกนะคะถ้าคนที่คุณถามถึงเป็นผู้หญิงก็จะชอบอะไรโรแมนติกแต่ถ้าคนที่คุณถามถึงเป็นผู้ชายนะคะเขาก็จะทำอะไรโรแมนติกโรแมนติกให้กับแฟนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ โอเคคราวนี้เค้กไม่รู้เนาะว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยจบไปหรือยังหรืออยู่ขั้นไหนกันอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าคำถามของเราคือเขาส่องคุณไหมนะคะเราจะมาดูกันว่าเขาที่คุณถามถึงเนี่ยส่องคุณไหมคะ เค้กมองว่า จะพูดไงดี ส่อง แต่ส่องไม่บ่อยเพราะไม่ค่อยมีเวลาว่างส่องแต่ คือตัวเขาเป็น King of Pentacles คือ ส่องแต่ส่องไม่บ่อยเพราะว่าไม่มีเวลาส่องแต่ สิ่งที่เขาแบบ ทำเสมอๆเรื่อยๆเลยอะไรประมาณเนี้ยก็คือ ฟัง เรื่องราวเกี่ยวกับตัวคุณ ถ้ามีเพื่อนที่รู้จักกันหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบอยู่ในวงสังคมเดียวกันน่ะมีใครพูดชื่อคุณขึ้นมาปั๊บเขานี่จะแบบหูอ่ะคือเขาอาจจะทำงานอยู่แต่หูเอาฟังละว่าเฮ้ยคนพูดอะไรถึงคุณบ้างเก็บข้อมูล อะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าไปนั่งส่องเองไหมก็แบบ ส่องบ้างแบบก็แบบ แต่ก็ไม่ได้ส่องบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบไม่ค่อยว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอดูใต้สำรับหน่อย ไม่ค่อยว่างนะคะถามว่าส่องไหมส่องค่ะแต่ส่องน้อยไม่ค่อยได้ส่องแต่จะแบบ ฟังจากคนอื่นเมาส์ gossip มากกว่าว่าแบบมีคนพูดถึงคุณว่าอะไรแบบเอ้ยคุณไปเดทกับคนอื่นหรือเปล่าเอ้ยคุณไปไหนมาไหนตอนนี้คุณทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยคือถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันอ่ะเขาจะฟังจากสิ่งที่คนอื่นพูดคนอื่นเล่าแบบ ที่เขาพูดถึงคุณนะคะ เขาจะสนใจไอ้ตัวนั้นนะมากๆแล้วก็แบบหูผึ่งเลยนะถ้าได้ยินชื่อได้ยินอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าถามว่าส่องโซเชียลคุณไหมอะไรอย่างเงี้ยส่องบ้าง ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เค้กมองว่าอยู่ที่ประมาณ 30-40% อะไรอย่างเงี้ยไม่ถึง 50 แน่ๆเพราะน่าจะเป็นคนที่ยุ่งแล้วก็มีหน้าที่การงานที่ค่อนข้าง กินเวลาเขาเวลาส่วนตัวไปเยอะพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กองที่3ถ้าสมมุติว่าเขาสื่อสารกับคุณทางข้อความได้เขาอยากส่งข้อความอะไรมาพูดคุยกับคุณคะ2 3 4 5 6 7 8อ่ะโอเค <laughs> รับผิดชอบหัวใจเราด้วยนะ มีของขวัญจะให้นะ เธอไม่เคยเข้าใจเราเลย Take care of yourself ดูแลตัวเองด้วย Thanks for being here always ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้อยู่ข้างๆกันเสมอ Let's date ไปเดทกัน เราต่างกันเกินไป Move on please Move on please เดินไปข้างหน้าเถอะอย่ารอเราอีกเลย โอเค กองที่3ก็จะประมาณนี้ เค้กขออนุญาต move on ไปที่กองที่4นะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่เลือก Four of Swords นะคะ เค้กขอดูลัคนาราศีของคุณหรือไม่ก็เขาหน่อยค่ะ ลัคนาราศีของคุณหรือไม่ก็เขานะคะ มังกรค่ะ เมษค่ะ แล้วก็มีนนะคะ มังกร เมษ มีนค่ะ โอเค คราวนี้ขอดูหน่อยว่า คนที่เป็นสเปคของเขา เป็นแบบนางในฝัน นายในฝันของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาชอบคนแบบไหนนะคะ จิตใจอะไรอย่างเงี้ย บุคลิกอะไรอย่างเงี้ย เขาชอบคนแบบไหน เรามาดูกันนะคะ ขอดูหน่อย แปลกจริงๆแฮะ โอเค เมื่อกี้เค้กพูดว่าเขาชอบคนแบบไหนใช่ปะ แต่เค้กมองว่าไอ้ที่ไพ่มันออกมาเนี่ย มันคือคนที่เขาแบบไม่ชอบมากกว่าแบบ เขาอาจจะชอบแบบทั่วๆไปอะยังไงก็ได้ แต่ว่าถ้าเจอแบบเนี้ยไม่ชอบ เอางี้ดีกว่า อันแรกเป็น attachment นะคะ เขาไม่ชอบคนที่เกาะติดเขาตลอดเวลา คนที่แบบไม่ให้เวลาส่วนตัวเขาเลยอะ เขาไม่ชอบนะคะ Indecision คนที่ตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองไม่ได้ ต้องพึ่งพาคนอื่นตลอดเวลาอะไรเงี้ย เขาไม่ชอบนะคะ แล้วก็คนขี้หึง ขี้กังวล ขี้น้อยใจนะคะ anxiety นะคะ เขาไม่ชอบนะคะ สรุปก็คือไม่ชอบคนขี้กังวล ขี้หึง คิดมากนะคะ ไม่ชอบคนที่ตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองไม่ได้นะคะ แล้วก็ไม่ชอบคนที่เกาะติดไม่ให้เวลาส่วนตัวอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ชอบนะคะ โอเค คราวนี้มาเข้าคำถามของเรากันนะคะ นั่นก็คือเขาส่องคุณไหมนะคะ เคไม่รู้นะว่าสถานการณ์ของคุณกับเขาที่คุณมาถามถึงเนี่ย เป็นสถานการณ์แบบไหนอะไรยังไงเนาะ แต่ว่าคำถามของเราคือเขาส่องคุณไหม เราก็จะมาดูกันว่าเขาส่องคุณหรือไม่นะคะ ส่องจ้า 200% เลยจ้า ดูนะ เห็นสายตาผู้หญิงที่มองนกปะ คือส่องแน่ๆ ส่องสุดๆ ส่องแล้วยังไง ส่องแล้วแบบ อยากได้มาเป็นเจ้าของด้วยนะ แต่ว่าแบบคิดมากอยู่ เครียดอยู่ว่าแบบจะทำยังไง ให้ได้มาอะไรประมาณเนี้ย คำถามของเราคือส่องไหม กองนี้เขาส่องคุณนะคะ ส่อง 100% ค่ะ ส่องแน่ๆค่ะ ส่องแบบไม่ปิดบังด้วยนะ ส่องแบบส่องให้เห็นด้วย ถ้าแบบ up story IG อะไรเงี้ย ก็จะแบบ ส่อง ก็ส่องให้เห็นด้วยว่ามาส่อง อะไรอย่างนี้นะคะ คราวนี้ถ้าเขาสื่อสารกับคุณได้ ส่งข้อความหาคุณได้นะคะ คนที่เลือกกองที่4 เขาอยากพูดกับคุณว่ายังไงบ้าง 2 3 4 5 6 7 8 มองไม่เห็นอนาคตเลย อย่าจับปลาหลายมือ ไปจบกับเขาก่อน ไปจบกับเขาจริงๆให้ได้ก่อน ห่างกันสักพักนะ เราออกกำลังกายอยู่ เพลงจากนี้ไปจนนิรันดร์นะคะ ของคุณเอะจิรากรค่ะ เราเป็นแค่ของเล่นที่เธอเคยชอบ ข้อความสุดท้ายนะคะ อย่างน้อยเป็นเพื่อนกันก็ได้ โอเค จบไปแล้วนะคะ ทั้งหมด 4 กองนะคะ เค้กหวังว่าทุกคนจะได้คำตอบ แล้วก็ enjoy กับการอ่านไพ่ของเค้กนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ